สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะมาอู้เรื่องกฎหมายคุ้มครองของหมาอะหยังอี้เนาะ ตี้ของประเทศเดนมาร์ก สมศรีกับอู้ภาษากฎหมายเปิ้นก็บ่ค่อยเป๋นเนาะ เอาแบบภาษาบ้านๆ แบบของสมศรีเลยก่อนเนาะ เอาแบบบ้านๆ ตี้สมศรีฮู้มาก็แล้วกั๋นเนาะ ตี้ถามคุณสามีมาเนาะ แต่วันนี้จะมาเล่าหื้อละเอียดเลยนะเจ้า เพราะว่ามีคนขอมาหลายคน แหมอย่างสมศรีก็เกยอู้ไปแล้ว แต่มันเมินแล้ว คลิปมันอยู่ไหนบ่ฮู้ <laughs> เพราะคลิปสมศรีมันเยอะเนาะ คือก่อนอื่นสมศรีจะบอกก่อนนะว่า สมศรีจะบอกก่อนว่า ใผตี้คิดจะเลี้ยงหมา ต้องคิดดีๆ นะเจ้า เพราะอะหยัง โดยเฉพาะคนเมืองไทยอะ เลี้ยงหมา ชอบเลี้ยงต๋อนตี้มันน้อยๆ เนาะ พอต๋อนมันน้อยๆ มันน่าฮักนะหมา แต่พอมันใหญ่มา มันก็จะเป๋นแหมอย่างนึ่งจะก่อ บางคนอะ เห็นลูก ลูกอยากได้หมามาเลี้ยง ละอ่อนน่ะ มันยังบ่ฮู้จักหยังเตื้อ ต๋อนน้อยๆ อะ มันก็ชอบ มันก็ฮักเตื้อก่อ พอหมาใหญ่ขึ้นมาก็บ่ดูแล ป่อยหมา ป่อยทิ้ง ป่อยขว้าง ชีวิตหมาทั้งชีวิตหมามันก็เป๋นชีวิตเหมือนคนเนาะ หมามันก็เพียงแต่ว่าเปิ้นเกิดมาบ่ใจ้คนแค่นั้นเอง เปิ้นอู้บ่ได้เนาะ ถ้าใผคิดจะเลี้ยงหมาต้องคิดดีๆ นะเจ้า เพราะว่าหมานะมันบ่ได้อยู่ตวยเฮาแค่วันสองวันนะ มันอยู่ตวยเฮา 10 ปี๋ขึ้นไปแต่ละตั๋วเนาะ กว่ามันจะต๋าย 12 ปี๋ขึ้น มันมีนะตี้จะต๋ายปี๋ เลี้ยงมาได้ปี๋สองปี๋นี่ต๋าย นอกจากรถจนแต๊ๆ นะมันถึงจะต๋ายอะ อันนี้อู้ความเป๋นจริงเลยเนาะ ถ้าใผคิดจะเลี้ยงหมาอย่างสมศรีบอกอะ คิดหื้อดีเจ้า แล้วใผตี้เลี้ยงหมาแบบ เลี้ยงหมาแม่หรือหมาแม่อะ ต้องเอา ถ้ามันอยากจะเลี้ยงลูกมันต่อก็คือต้องเอามันไปทำหมันนะคะ เนาะ หมาเมืองไทยอะ เหี่ยฟื้นเหี่ยฟื้น เอ็นดูมันเนาะ สมศรีไปเมืองไทยนะ สมศรีเอ็นดูหมา หันปะ เวลาสมศรีไปเมืองไทยน่ะ บ้านตั๋วนี่บ่มีหมาสักตั๋วนะ หมาวิ่งมาหาหน้าบ้านเต็มหมด เพราะอะหยัง เพราะหมามันฮู้ คนไหนฮักมัน คนไหนชอบมันเนาะ สังเกตผ่อเต๊อะ อันนี้อู้เถิง แล้วกฎหมายเมืองไทยก็แย่ ความเป๋นจริงน่ะเนาะ ความจริงอะ หมามันได้ลงทะเบียนเนาะ อยู่เมืองไทยอะ ถ้าว่า อันนี้คือความคิดของสมศรีเนาะ ถ้าใผเป๋นผู้ใหญ่บ้านหรือว่า อบต. อะ ถ้าทำอะหยังนี่ เปิ้นฮ้องอะหยัง ขึ้นทะเบียนไว้นะ เฉพาะในหมู่บ้านตั๋วเองจะดีนะเจ้า เวลาหมาไปขบ หรือว่าไปวิ่งตัดหน้ารถเคี่ยง หรือว่าไปละอ่อนบ้านเฮามันเดินไปเลยเนาะ ไปขบเองจะได้ฮู้ว่าใผเป๋นเจ้าของ บ้านหลังใดจะเอาหมามาเลี้ยงก็ไปบอกหื้อผู้ใหญ่บ้าน ความคิดของสมศรีนะ แต่สมศรีบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะทำได้หรือเปล่าเนาะ <coughs> แต่สมศรีว่า ถ้าผู้นำหมู่บ้านทำจะอั้นก็ดีนะเจ้า รัฐบาลเขาบ่ทำ เฮาทำกั๋นเองก็ดีเหมือนกั๋นนะ อย่างบ้านเฮามันละอ่อนมันนักเนาะ หมาวิ่ง คนก็วิ่ง หมาก็วิ่งเนี่ย บ่ฮู้ว่าหมาใผหมาใผ เวลาขบบางทีตัดหน้ารถเลย บางทีวิ่งไล่รถเลย มันอันตรายเนี่ยเนาะ บ้านเฮาอะ มันมีหมาจร แล้วมีคนถามสมศรีว่า ตี้นี่ อี่หมูโดนกัดหมาจร มาตี้นี่บ่มีหมาจรนะเจ้า บ่มีหมาเหี้ยหมาหาย แล้วก็บ่มีหมาจรเจ้า เพราะอะหยัง เพราะว่าตี้นี่คุณจะได้หมามาเลี้ยงแต่ละตั๋ว มันบ่ใจ้เลี้ยงง่ายนะคะ หมาตี้คุณจะได้มาเลี้ยงก็คือคุณต้องไปซื้อตี้ฟาร์ม หรือว่าไปขอตี้เปิ้นมา แต่หมาทุกตั๋วส่วนมาก มากตี้สุดเลยนะ จะต้องมีไมโครชิป แล้วก็มีพาสปอร์ต อย่างหมาสมศรีก็มีไมโครชิปติดตั๋วทั้งสองตั๋วเลยนะ แล้วก็มีพาสปอร์ตเจ้า แล้วหมาตั๋วนึ่งก็ประมาณสัก สูงสุดก็คือ 15,000 ขึ้น หมาตี้นี่นะ ถ้าเป๋นพันธุ์แต๊ๆ ก็คือ 35,000 ขึ้น แต่ละตั๋ว ใผกึ๊ดตี้จะเลี้ยงหมา คุณต้องกึ๊ดหื้อดีๆ ก่อน โดยเฉพาะคนต่างประเทศเนาะ คนไทยตี้อยู่ต่างประเทศก็เหมือนกั๋น สมศรีก็จะบอกหื้อเนาะว่า หันหมามันน่าฮัก หันคนนั้นมีอย่าง หันสมศรีมีหมา อุ๊ย มันน่าฮักดีอะ กึ๊ดก่อนนะคะ ว่าจะเลี้ยงมันไหวหรือเปล่า อย่างตี้สมศรีบอก มันบ่ได้อยู่ตวยเฮาปี๋แค่ 2-3 ปี๋เนาะ พอมันใหญ่มามันก็อาจจะบ่น่าฮักก็ได้ มันก็แล้วแต่คน แล้วแต่เฮาสอนเหมือนกั๋นนะหมา แล้วหมามันอย่างตี้สมศรีบอกอะ 12 ปี๋ขึ้นตี้มันจะอยู่ตวยเฮา แล้วมันกว่ามันจะต๋าย โดยเฉพาะคนตี้ หมาถ้าคุณ กว่าเฮาจะ ประเทศนอกนี่นะ มันจะบ่มีหมาจร อย่างสมศรีบอกเนาะ ถ้าคุณจะเลี้ยงหมาได้ก็คือ ถ้าคุณต้องก๋านซื้อ ถ้าเฮาบ่ซื้อหมา เฮาก็ไปฮับเลี้ยงหมาตั๋วใหญ่ หมาตั๋วใหญ่เอามาจากไหน มาจากตี้คนเฒ่าเปิ้นต๋ายเจ้า หรือว่าบ้านหลังนี้คนเฒ่าต๋ายอะ คนเฒ่าเปิ้นชอบเลี้ยงหมา หันก่อ บ้านนี้เปิ้นจะเป๋นโรคซึมเศร้ากั๋นนัก โรคซึมเศร้าเขาเอาหมามาเลี้ยงใจ้ก่อ พอเจ้ามันต๋ายปุ๊บ ตำรวจเปิ้นก็เอาไปไว้บ้านพักฉุกเฉิน เปิ้นจะประกาศหาคนดูแล 3 เดือน ภายใน 3 เดือนถ้าบ่มีคนฮับดูแล เปิ้นก็เอาหมาไปฆ่าต๋ายอะ เปิ้นก็เอายาฉีดยาหื้อมันต๋ายอะ เพราะว่าเปิ้นจะบ่เลี้ยงหื้อมันเปียงข้าวเปียงน้ำ นี่มันบ่มีหมาจรนะคะ หมาทุกตั๋วต้องลงทะเบียนอย่างสมศรีบอกอะ จะมี ถ้าใผบ่ฝังไมโครชิป ถ้าตำรวจฮู้ก็บ่ได้นะคะ ตำรวจก็ต้องเอาหมาไป แล้วก็มีคนถามว่า อี่หมูโดนกัด หมาจร ก็บ่ใจ้หมาจรนะเจ้า หมามีเจ้าของนี่แหละ เพียงแต่เขาบ่ใส่สายจูง หมาของเขาอะบ่ได้ใส่สายจูง จาคอบปาไปเดินแล้วก็ก่ำลังเดินเข้าบ้าน แล้วหมาตั๋วนั้นมันวิ่งมา มันมาขบเลย ขบอี่หมู ขบตรงนี้ใจ้ก่อ มันวิ่งมาขบเลย เจคอบก็ดึงมันออก พอดึงมันออกสะ เสี้ยมันนุ่งเสี้ยน่ะ พอเจคอบดึงตะเสี้ยมันไง เสี้ยมันปุ๊ด มันก็เลยวิ่งเข้าไปขบอีหมูแหมกำ เพราะเจคอบก็กั๋วไง มันเหมือนเป๋นหมาพันธุ์อะหยังนี่ พันธุ์เหมือนพิทบูลแหละ แต่ว่ามันเป๋นหมาตั๋วน้อย ตั๋วพิทบูลมันจะตั๋วใหญ่จะก่อ แต่อันนี้มันเป๋นพันธุ์น้อยเจ้า มันก็เลยวิ่งเข้ามาขบอีหมู แล้วถ้าหมาอายุนักไปแล้ว ถ้าหมาเฒ่าอะ เออ หมาเฒ่า ถ้าหมามันเฒ่ามันทรมานจะก่อ มันต๋ายง่ายเนี่ย เจ้าของมันปาไปหาหมอปุ๊บ ถ้าหมอเปิ้นว่าหมามันบาดเจ็บ มันสามารถตี้จะรักษาได้อะ หมอเปิ้นจะฉีดยาหื้อมันต๋ายเลย เปิ้นจะบ่หื้อเจ้าของเอากลับบ้านนะ ถ้าเจ้าของบ่ยอม เปิ้นก็แจ้งตำรวจมาจับเจ้าของเจ้า <laughs> เจ้าของจะโดนตำรวจยับก็ต๋อนตี้หมาเฒ่าแล้วเฮาบ่หื้อเปิ้นฆ่าแค่นั้นแหละเจ้า ถามว่าตี้หมาขบอีหมูนี่ เจ้าของหมาโดนยับหรือเปล่า เจ้าของหมาตี้ขบอีหมูนะ อย่างสมศรีมันแจ้งความ อย่างตี้สมศรีบอก ถ้าสมศรีแจ้งความจะก่อ เปิ้นก็เอาหมาตั๋วนั้นไปฆ่า แล้วเจ้าของหมาจะโดนยับบ่ ถ้าบ่จ้วย บ่โดนยับเจ้า เปิ้นก็เอาหมาไปฆ่าอย่างเดียวน่ะ ถ้าเปิ้นบ่จ้วยก็คือ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้น ไอ้สมศรีก็บอกเขาไปแล้ว ก็ส่งบิลหื้อเขาผ่อแล้วเจ้า ว่าเฮาหมดไปเต้าอี้เต้าอี้เนาะ ถ้าเป๋นเจ้าของบางคนเปิ้นก็บ่ยอมเนาะ แต่คุณสามีก็กึ๊ด กึ๊ด หา พอกึ๊ด พอหันหน้าไอ้หมู คุณสามีก็โขด <coughs> โขดด้วยว่าหมากูร่าเริงสดใส นี่หยังมาเป๋นจาอี้หยังอี้นะ คุณสามีเปิ้นก็โขด โขดก็บ่ฮู้จะเยียะจาใด บางครั้งก็กึ๊ด นี่หยังฉันแจ้งความ เฮาก็ สมศรีก็ปลอบใจ๋แกแหละ บ่ต้องไปแจ้งความหรอก เพราะว่าเจ้าของหมาเปิ้นผิด หมามันบ่ได้ผิดเนาะ เขาบ่ได้ใส่สายอะ เฮาจะเยียะจาใดกับมัน ปล่อยมันไปเต๊อะ เดี๋ยวฟรีๆ ก็ดี สมศรีก็ปลอบใจ๋ ปลอบใจ๋สามีแล้วตั๋วเองก็เศร้าเหมือนกั๋นนะ เนาะ คนฮักหมานะ อันนั้นจะเข้าใจ๋เจ้า อีหมูไก่สองตั๋วนี้มันมีพาสปอร์ตนะ สมศรีจะเอากลับเมืองไทยก็กลับได้เจ้า แต่ว่าอย่างตี้บอกเมืองไทยมันอากาศฮ้อนแล้วมันเป๋นหวัด ถ้าถามสมศรีว่าย้อนเวลากลับไปได้ สมศรีจะบ่เอามาเลี้ยงเลย ถึงว่าสมศรีจะฮักหมาขนาดไหนก็จ้าง แต่คุณสามีเปิ้นมีมาก่อนแล้วนะคะ คุณสามีเปิ้นมีหมามาก่อนแล้ว เพราะคุณสามีมันเป๋นซึมเศร้าอย่างสมศรีบอกอะเนาะ ถ้าใผเป๋นซึมเศร้าเอาหมามาเลี้ยง แต่คนตี้อยู่ต่างประเทศอะ ถ้าจะเอาหมามาเลี้ยงก็ต้องกึ๊ดดีๆ อย่างตี้สมศรีบอก 10 ปี๋ขึ้นนะคะ กว่ามันจะต๋าย แล้วมันต้องมีเงินในกระเป๋าหน่อยนะ เวลามันเป๋นหยัง เฮาปล่อยหื้อมันเจ็บมันเป๋นบ่ได้ เพราะก๋านรักษาหมานี่มันแปงนะคะ มันแปงมากเนาะ อย่างอีหมูเนี่ย <coughs> หมดไป 18,000 19,000 แล้วยังบ่แล้วได้นะ เดี๋ยวพูกคุณสามีจะปาไปหาหมอแหมกำ เข้าคลินิกก้าวขาเข้าไปก็หมดแล้วค่ะ 3,500 ก้าผ่อบ่ได้ แยงผ่อบ่ได้นี่นะ <laughs> มันบ่ใจ้ง่ายๆ นะเจ้า แล้วหมาแต่ละตั๋วเนาะ ตี้เฮาเอามาเลี้ยงนะ เฮาต้องเขียนจื้อกับเบอร์โทรติดตี้ปลอกคอมันตวยนะเจ้า ต้องมีจื้อกับเบอร์โทรตวย เพราะหยัง ส่วนมากฝรั่งมันจะทำเป๊ะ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 เลย หมาทุกตั๋วต้องมีปลอกคอ <coughs> ปลอกคอแล้วก็จะมีเบอร์โทรป้อกับแม่ติดตวย ถ้าเขียนตี้อยู่ได้เขาก็เขียน <laughs> อันนี้เขียนตี้อยู่บ่ได้ เพราะมันปลอกเหรียญนะ มันจะเป๋นเหรียญนี่ก็เหรียญบาทนี่นะ เขาจะสลักจื้อติดเจ้า เฮาก็ลองไปหาซื้อเอา หมาทุกตั๋วก็ต้องมีไมโครชิป อย่างสมศรีบอก ถ้าคนไทยตี้อยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าคิดจะเลี้ยงหมาก็ต้องคิดดีๆ หนึ่ง เวลาเฮากลับเมืองไทยอะ มันลำบากนะ เนาะ มันลำบาก เวลาเฮากลับเมืองไทยอะ เอาไปไว้โรงแรมหมาก็แปงนะคะ ปุ้น ถ้าแล้วสมศรีถามเนาะ คุณสามี ตี้คุณสามีไปทำงานต่างประเทศอะ สมศรีก็ถามว่า จะเอาหมาไปไว้โรงแรม เพราะว่าบ้านแม่ย่ากับบ้านน้องสาวมันไก๋เนาะ แล้วคุณสามีอยู่สเปนเนี่ย สมศรีจะไปหาคุณสามี จะเอาหมา คุณสามีบอกให้เอาหมาไปไว้โรงแรม ไปถามโรงแรม 2 คืนน่ะ 20,000 น่ะ สองตั๋วน่ะ แล้ววันนึ่งเปิ้นเอาออก เอาหมาใส่ในกรงไว้ตลอดเลยนะ วันนึ่งเปิ้นเอาออกมาแค่ 15 นาทีอะน่ะ เฮาก็เอ็นดูมันนะ เพราะว่าเฮาบ่เกยขังมัน ใจ้ก่อ เกยขังมัน เฮาเอามันไว้อยู่แต่ในบ้านตลอดเนี่ย อยู่ในบ้านเนี่ยสมศรีปล่อยมันตลอดนะ บ่เกยขัง บ่เกยเอาเข้ากรงเลย ไปบ้านแม่ย่าก็เหมือนกั๋น ก็เลยเหมาเจ้า หื้อเปี้ยนมานอนหื้อ ถ้าแล้วนะ พอดีเปี้ยนมี สมัยก่อนน่ะ แต่ก่อนมันมีเปี้ยนเนาะ เปี้ยนมาบ้านสมศรีบ่อย ก็เลยหื้อเปี้ยนมานอนหื้อ 2 คืน มาเฝ้าอี่หมูกับอี่สองตั๋วนี่นะ สมศรีก็ดีอย่างนึ่งตี้ว่ามีป้อแม่ ป้อเฒ่าแม่เฒ่า มีน้องสาว เวลาไปเมืองไทยก็เอาไปละหื้อเปิ้น เปิ้นก็ดูแลหื้อ ถามว่าเปิ้นดูแลหื้อฟรีๆ หรือเปล่า ก็ไม่นะคะ เพราะอะหยังฝรั่งอะ ตี้นี่นะคะ บ่ว่าป้อแม่ ถ้าวันสองวันนี่เปิ้นก็ดูหื้อได้ แต่เฮาไว้เปิ้นเป๋นเดือนๆ เนาะ ถ้ากับแม่ย่านี่จะบ่หื้อสตางค์ แต่ถ้าอยู่กับน้องสาวอะ สมศรีก็หื้อนะ สองตั๋วนี่สมศรีไปเมืองไทยเตี้ย สมศรีหื้อ 20,000 นะคะ 20,000 บาทนะ หื้อน้องสาวนะ ถ้าเอาไปอยู่กับน้องสาวเตี้ย 1 เดือนตี้ไปเมืองไทย ไปสองคนผัวเมียนะ ไปเมืองไทยนะ เอาหมาสองตั๋วนี้ไปไว้หื้อน้องสาว เดือนนึ่ง ก็หื้อสตางค์เปิ้น สองตั๋ว 20,000 ต่อเดือน ฝรั่งเฮาต้องมีความเกรงใจ๋เปิ้น บ่ใจ้ว่าเลี้ยงฟรีๆ ถ้าอยู่กับแม่ย่าฟรี แต่แม่ย่าก็เอาบ่ไหว เพราะมันสองตั๋ว <laughs> ก็เลยไปลักน้องสาว น้องสาวเปิ้นก็ฮักหมาสองตั๋วนี่ เมื่อเข้ากับน้องสาวได้ <coughs> นี่แหละ เวลาเฮาจะไปไหนแต่ละทีมันก็ลำบากนะคะ ถ้าถามว่าสมศรีจะเอามาเลี้ยงบ่ ถ้าอีสองตั๋วนี้ต๋ายก็คือบ่เอามาเลี้ยงแล้วเจ้า ถ้าหมาสองตั๋วนี้ต๋ายก็คืออยู่เมืองไทยแล้วค่ะ บ่เอามาเลี้ยงอะ เพราะว่ามันไปไหนลำบาก สมศรีจะฮักหมาขนาดไหนก็จ่างเต๊อะ บอกตรงๆ ว่า เวลาเฮาไปไหนทีนะ สมศรีไห้เตี้ย ไปไหนเตี้ยก็ไห้เตี้ย เอ็นดูมัน เพราะเฮาเลี้ยงมันมาเนาะ กั๋วไปอยู่กับเปิ้น จริงๆ แล้วอยู่กับน้องสาวกับแม่ย่าก็ดีนะ แต่มันก็มีหั้นอย่างนึ่ง พอเฮาฮักมันเนาะ จากตี้มันนอนตวยเฮาทุกวันทุกวันเนี่ย แล้วมันไปอยู่ตวยเขา มันก็บ่ได้นอนตี้นอน มันก็ต้องนอนตี้นอนของมันดีก่อ ตี้นอนของหมา มันก็ต้องนอนปื้นเตียง น้องสาวก็เอาไว้ในห้องนะ เอาไว้ในห้องนั่นแหละ ห้องเดียวกั๋นนะ แต่ว่าเปิ้นหื้อมันขึ้นเตียงเฉยๆ เฮาก็กึ๊ดอะ เออ นี่แหละ ถ้าใผกึ๊ดจะเลี้ยงหมา อย่างสมศรีบอกอะ โดยเฉพาะตี้เมืองไทยเนาะ หมาเหียฟื้นเหียเปิ้นเอ็นดูมันนะ สมศรีอะ หมา สมศรีเอ็นดูหมานะ เอ็นดูแต๊ บอกตรงๆ เวลาไปเมืองไทยอะ ก็บ่อยากจะเห็นหมาจร เมืองไทยมันเกินไป มันนักล้ำไป ถ้าใผตี้บ่ฮักหมาแต๊ๆ จะไปเอามาเลี้ยงนะเจ้า ก๋านรักษามันแปง ก๋านอะหยังก็แปงเนาะ ถ้าหมาขบคนหรือว่าขบหมากั๋นเองเนี่ย เปิ้นก็จะเอาหมาไปฆ่านะคะ ถ้าไปแจ้งตำรวจอะ อย่างสมศรีไปแจ้งตำรวจ เปิ้นก็จะมาเอาหมาไปฆ่าเจ้า เฮาก็บ่อยากจะทำบาปเพิ่ม ก็เลย เพราะว่ามันผิดตี้เจ้าของเนาะ เจ้าของมันใส่เจือกจูงอะ ถ้าเจ้าของมันใส่เจือกจูงก็บ่เป๋นหยังนะ บางคนก็บอกสมศรีว่า ยำเอามันไปฆ่า ยำบอกมันแจ้งตำรวจเอามันไป แม่ทงแม่เฒ่าทุกคนโทรมาหมดแหละ เฮาฮู้นะ แต่เพียงแต่เฮาบ่อยากจะฆ่ามัน เฮาบ่อยากจะทำบาป ถ้าเจ้าของมันใสๆ มันก็บ่มีปัญหาเจ้า บางคนก็ถามว่าถ้าเกิดมันไปขบละอ่อนรอบหน้ารอบต๋าลง อันนั้นก็แล้วแต่เจ้าของมันเต๊อะเนาะ เจ้าของมันก็ต้องป้องกั๋นเอง แล้วหมามันต้องมีประกันชีวิตนะคะ <coughs> อย่างสองตั๋วนี่มีประกั๋นเด้ก่อ แล้วหมาของตั๋วนั้นน่ะมันมีประกั๋น หมาตั๋วนั้นมันมีประกั๋น พอมันขบอีฟีฟี่ปุ๊บ อีฟีฟี่มันสามารถตี้จะจ่ายประกั๋นของตั๋วเองได้ ต้องไปเอาประกั๋นของหมาตั๋วนั้น นี่แหละ มันก็จะมีเรื่องราวตรงนี้ตวย จริงๆ แล้วเจ้าของมันต้องทำประกั๋นหมา ประกั๋นหมาก็คือปี๋นึ่ง สองตั๋วนี่ก็คือตั๋วละ ปี๋นึ่ง ปี๋ละ 15,000 บาทเจ้า หมานะ สองตั๋วนี่สมศรีก็เสีย 30,000 ต่อปี๋ ค่าประกั๋นนะ ประกั๋นเนี่ยอย่างพ่อง ถ้าเกิดหมาไปขบละอ่อน อย่างอีฟีฟี่ไปขบละอ่อนนี่เนาะ ขบละอ่อนแล้วก็ไปขบหมา อย่างน่ะ กลับมาจ่ายประกั๋นของตั๋วเอง ไปรักษา เหมือนรถจนนี่แหละเจ้า เหมือนเฮาขับรถจนคนอื่นปั้งเนี่ย รถเฮามีประกั๋น เฮาก็ต้องไปรักษาเปิ้น เออ เหมือนกั๋นจะอี้แหละเจ้า แล้วเวลาหมาป่วย ถามว่าป่วยแล้ว ค่าใจ๊จ่ายแปงก่อ ประกั๋นจ่ายนะคะ เวลาป่วยอย่างอีฟีฟี่ถ้าแล้วไปเข้าโรงพยาบาล 3 คืน หมดไป 120,000 120,000 ก็จ่ายไป เปิ้นก็บ่จ่ายหื้อหมดนะประกั๋นนะ เพราะว่ามันเยอะเกิน <laughs> เพราะว่ามันเยอะเกิน แล้วปี๋นั้นหื้อได้แค่ครั้งเดียว เพราะอะหยัง เพราะมันเยอะเกินไง เสี้ยง 120,000 ก่อนเอา 120,000 20,000 บาทนะ เสี้ยง 120,000 บาท ป้อมันจ่าย 40,000 ประกั๋นจ่าย 80,000 ก็ยังดีตี้ประกั๋นจ่ายหื้อ 80,000 เนาะ ใจ้ก่อ ถ้าบ่มีประกั๋นก็คือ ก็ต้องควักเงินตั๋วเองอะ 120,000 จ่ายหื้อหมอ ก๋ายฟรีๆ ไปนอนโรงพยาบาล 3 คืนนะ นี่แหละเจ้า มันประเทศนอกนะ มันต้องทำทุกอย่าง เพื่อหยัง เพื่อความนี่แหละเจ้า เวลารักษาแล้วมันแปง หมาเนี่ย หมาป่วย หมาโดนรถจน หมาไปคบคนอื่น อันเนี้ยประกั๋นจะจ่าย แต่เกี่ยวกับฟันมันบ่เกี่ยวเหมือนกั๋นนะคะ กับเขี้ยวกับฟันนี่บ่เกี่ยวค่ะ ถ้าไปผ่าตัดหรือว่ารักษาร่างก๋ายนี่ได้ ก็เหมือนคนเลย ถ้าไปถอนฟันหรือว่าปวดฟันนี่ คิดว่าบ่ได้ เพราะว่ารอบก่อนปี๋แล้วอะ ศรีเอาหมาไปถอนฟัน ถอนฟันได้หรือเปล่าวะ ก็เอาหมาไปขูดหินปูนน่ะ เออ ต้องจ่ายเองเจ้า ถอนฟันได้ เออ เอาแอนสันไปโรงพยาบาลถอนฟัน เออ เปิ้นก็จ่ายหื้อ ถอนฟันหมาถ้าแล้ว หมดไปแต่แดนนี่เปิ้นก็จ่ายหื้อเกิ่งนึ่ง ถอนฟันน่ะ ประกั๋นจ่ายหื้อเกิ่ง นี่แหละเจ้า โอ้ย มันมีเรื่องเล็กเรื่องน้อย ก๋านเลี้ยงหมานี่มันบ่ใจ้ย่อยๆ นะ แปงยิ่งกว่าเลี้ยงลูกอีก แปงยิ่งกว่าเลี้ยงคนอีก อย่างสมศรีบอกนี่แหละ ใผกึ๊ดจะเลี้ยงหมา ก็กึ๊ดหื้อดีๆ นะเจ้า เนาะ นี่แหละ วันนี้สมศรีก็มาถ่ายทอดหื้อฟังแล้ว มันก็ ประเทศนอกกับประเทศไทยมันก็บ่เหมือนกั๋นเนาะ ประเทศไทยคุ้มครองหมา หมาขบคนก็ยับได้ ฆ่าก็ได้ ตี๋ก็ได้ คนต๋ายอย่างเดียว <laughs> เนาะ คนต๋ายอย่างเดียวเนี่ย ประเทศนี้บ่ได้ ถ้าหมาขบคนก็คือ ตำรวจมาเอาไปก็คือเปิ้นเอาไปฆ่าเลยเจ้า เปิ้นจะบ่เก็บไว้ แต่ถ้าหมามันเล่นกั๋นนี่นะ เออ อันนั้นก็คือไปแหมอย่างนึ่งเจ้า เปิ้นก็เอาไป หมามันเล่นกั๋น หมาวิ่งเล่นกั๋นนี่ แล้วมันขบกั๋นนี่ มันเป๋นหยัง แต่อันนี้ของอีฟีฟี่มันใจ้ อีฟีฟี่มันก่ำลังจะเดินเข้าบ้าน หมาตั๋วนั้นมันวิ่งลุกไหนบ่ฮู้มา คือว่าเจ้ามันได้ใส่สายจะก็วิ่งเข้ามาก็คือมาขบเลยอะ ถามว่าเจ้าเปิ้นจ้วยบ่ เสี้ยง <coughs> 18,000 เกือบ 19,000 นะ เจ้าเปิ้นยังบ่จ้วยมาสักบาทเตื้อเจ้า มีคนถามมานะว่า เจ้าเปิ้นจ้วยก๋านรักษาว่ายังบ่จ้วยมาสักบาทเตื้อ เปิ้นมีสตางค์ มันมีสตางค์ มันบ่ใจ้ฝรั่งนะ ถ้าเป๋นฝรั่งนี่มันได้นะ มันบ่ใจ้ฝรั่ง มันเป๋นคนนี่แหละ คนสองสีอะ สมศรีก็บ่ฮู้มันอยู่ประเทศไหน ตุรกีหรืออะหยังสักอย่างนี่แหละ มันบอกว่ามันมีสตางค์ มันจะจ่ายเงินสดวันตี้ 1 ก็มาผ่อกั๋นว่ามันจะจ่ายกี่บาทเนาะ สมศรีก็ส่งบิลส่งหยังไปหื้อมันนั่นแหละ ก็คือคุณสามีส่งบิลไปหื้อมันผ่อว่าเสี้ยงเต้าอี้เต้าอี้เนี่ย นี่ยังบ่รวมกับเสียเวลาคุณสามีแต๊นะ คุณสามีหยุดงานเป๋นวันสองวัน ผ่ออีหมูอะ นั่นแหละ อีหมูก็เป๋นเศร้าเป๋นซึมไปเลยจากตี้หมาร่าเริงเนาะ นั่นแหละ ถ้าเป๋นฝรั่งนี่มันได้นะ ฝรั่งด้วยกั๋นนี่มันได้นะ คุณต้องจ่าย แต่ฝรั่งมันฮู้ไงว่าเปิ้นจะต้องมีประกั๋น ต้องมีอันนั้นอันนี้ ถ้าฝรั่งเปิ้นจะเลี้ยงหมาแต่ละตั๋วเนี่ย เปิ้นกึ๊ดก่อนนะ บ่ใจ้ว่าบ่กึ๊ด ต้องกึ๊ดก่อน อย่างตี้สมศรีบอกอะ หมากว่ามันจะต๋ายนี่ 12 ปี๋ขึ้นเนาะ สมศรีก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตี้แนะนำมาเรื่องยงเรื่องยาเรื่องอะหยังอี้เนาะ แต่สมศรีบ่สามารถตี้จะทำต๋ามใจ๋ทุกคนได้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ตี้หมอกับคุณสามี ฝรั่งกับคนไทยมันบ่เหมือนกั๋น บางเตื้อสมศรีก็ลักเอาใส่ของคุณสามีก็จ่ม สมศรีต้องต๋ามใจ๋เปิ้น ถ้าสมศรีบอกหื้อไปเอาหาหมอ แกก็ปาไป นี่แหละเจ้า คลิปนี้ก็มีหยังยาวหน้อยนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านตี้ติดต๋ามเจ้า กรุณากดไลก์กดแชร์หื้อจิมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า